เอาครับก็สวัสดีท่านสมท่านครับยินดีต้อนรับสู่พีพ,พเพลเกรกรายการอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราจะมาทรมานคนด้วยวิธีฮาร์ดคอร์ต่างๆกันเลยครับผมก็มันก็มีวิธีหลายอย่างเลยครับที่จะทรมานคนเนี่ยครับเราจะเริ่มจากวิธีแรกกันเลยวิธีแรกเนี่ยก็ใช้หมวดเมลีครับผม เป็นวิธีที่เบสิกมากๆครับผมนี่บ้านใครต้องมีมีดอยู่แล้วใช่ไหมครับผมนี่แทงเข้าไปเป็นงานแป๊บเดียวคนก็เริ่มเจ็บปวดหนักนะครับผมคาพูดต่อไปเนี่ยทุกคนต้องมีแล้วครับผมไม้เบสบอลครับผมตอนไม้เบสบอลเนี่ยมันมีทําให้คนเนี่ยหัวแตกครับผมดูสิครับไม้ไม้เบสบอลมันแรงกว่ามีดนะไม้ไม้มีดไม่ต้องใช้แล้วมไม่ต้องใช้แล้วมีดไม้เบสบอลจะไม่คนตัวขาดอะโอ้อโหอะไรวะเนี่ย ก็น,นะับไมค์เบสบอนมันช่างเป็นนวัตกรรมที่สุดไฮเทคก็เกิดนะครับผมก็ผมก็ได้ไปซื้อไมโครโฟนใหม่มาแล้วครับผมเป็นไงท่านชมเสียงดีไหมต้องคอมเมนต์ด้วยครับผมว่าเสียงดีไหมทีต่อไปในการฆ่าคนหรือว่าทรมานคนแบบฮาร์ดคอร์เนี่ยโดยการใช้อาวุธครับผมเฮ้ยนายฉันอยากเข้าประเทศสหรัฐอมเมริกาฉันต้องทำไงอ๋อนายนายต้องมีวีซา่านายต้องมีพาสปอร์ตนายนายต้องมีพาสปอร์ตอะ แต่ฉันไม่มีพาสปอร์ตฉันก็อยากเข้าอยู่ดีเห้อเฮ้ยทานายขัดขืนฉันจะยิงไงนะรู้ไหมฉันมีอาวุธ this is america this is america มันเป็นชื่อเพลงไม่ใช่เหรอนี่ไง this is america this is america อ this is america เกี่ยวอะไรวะเนี่ย this is america ปึ่งเป็นไงกนะ็นี่ก็คือวิธีการทรมานคนวิธีสองครับผมโดยการยิงมันไปเรื่อยๆด้วยปืนพกนะครับผม โอ้โหเรตตุ้มเป๊ะอืออีกูไม่ไปอเมริกาแล้วฮยนายทำไมนายต้องมาตายแบบนี้ด้วยไม่นะฉันรู้สึกเศร้าจังเลยฮ้ยนายช่วยไปล้างแค้นไอ้ติ๊กซิซอเมริกาให้หน่อยได้ไหมได้ได้ได้เลยได้เลยโอ้โหคหักแล้วไม่ต้องล้างแค้นนหยแล้วเฮ้ยนายนายไม่ให้เพื่อนฉันเข้าอเมริกาใช่ไหมเออใช่ใช่ทำไมอ่ะทำไมอ่ะไม่เข้าแล้วมันทำไมอ่ะ อ้าวตายเลยถ้าฉันเนี่ยไม่ให้ในายเข้าอ่ะนายจะทำอะไรได้ฉันปืนนะเฮ้ยแต่ฉันก็ไม่ปืนเหมือนกันนะ this is america อื you who this is america เป็นไงถือมือเดียวด้วยเป็นไงหลอ่ลอเท่กันเลยครับผม <laughs> ในที่สุดฉันก็ล้างแค้นให้เพื่อนของฉันสำเร็จแล้วนะ อา,อาอเมริกาของแท้มาดิเรามีเ,าเราส่งวอหนึ่งบอสองบอหนึ่งเราได้รับว่ามีการประทะก,กันอ่ะที่าชายแดนเมืองอเมริกาสอบแล้วครับล็อกเป้าหมายเรียบร้อยโอ้โหเหมือนเขาจะกลัวเนี่ย <c oughs> ขนาดล็อกเป้าหมายเขายังไม่ให้เรายิยงเลยครับผมนี่ดิสซิสอเมริกาของแท้อ ดิสซิสเมริกาเลยของมึงนี่เป็นไงดูดูซันนี่ดูซันนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงอึอึลืมไปปืนกูมันทำอะไรไม่ได้อู้เป็นไงดิสซิสเมริกาอืมโอ้โหตัวขาดครึ่งเลยฮะโอ้โหปืนน่ถังนี่มันสุดยอดแทงดิสซิสเมริกาอืออืออถึงซันไม่มีหัวซันก็พูดได้เราต้องการอาวุธครับเราต้องการดิสซิสเมริกาอือ นายวันนี้เรา,เ,าเรามีปืนให้ลองอ่ะเฮ้ยปืนที่นายว่าเนี่ยมันเป็นปืนเกี่ยวกับอะไรอ๋เอจริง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 มันไม่ใช่ปืนอ่ะมันเอ่อมันเป็นมิสไซล์ลันเชอร์อ่ะมันเป็นเครื่องยิงมิสไซล์เฮ้ยเจ๋งไปเลยอ่ะไอ้เครื่องมันอยู่ไหนอ่ะนี่เป็นไงเครื่องยิงมิสไซล์อืมอืมโอ้โหหนักไหมหนักไหมนี่มาทดลองประสิทธิภาพกันนะครับนี่เป็นไงเป็นไงประสิทธิภาพแรงสูงครับผมเราก็จะเอามันมาทดลองกับไอ้รถถังเนี่ย นี้เราจะล้างแค้นนะ This is America เป็นไงเป็นไงโอ้โหมิระบบล็อกเป้ามันโอ้โหฮึ่ยแมนแมนมัน This is America ปุ่มเข้าไปนี่รถรถถังมันมันมันไม่พังอ่ะผมอยากให้อัปเดตหน้าเนี่ยเขาเนี่ยสามารถทำลายรถถังได้ประมาณเนี้ยมันจะเพิ่มความสมจริงในโอ้โหโอ้โหโอ้โหเด้งแแห่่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 ่ ฉันก็สามารถทุดได้ถ้าฉันสามารถล้างแค้นให้เพื่อนฉันได้แล้วฮและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับเมื่อคุณจะเข้าอเมริกาให้ยายนาได้เกิดขึ้นเพราะคนคนเดียวเลตเทมาโก้ก็มีท่านผู้ชมคนหนึ่งครับบอกว่าให้เอารถเนี่ยมาไว้คนลนข้างครับผมแล้วก็เอาเชือกเนี่ยขึงเอาไว้ครับเพราะว่าโสดไอายเรามาลองกันดูสิครับว่าคนเนี่ยมันจะขาดขึงหรือเปล่าครับผมแอคติเวตไปนะครับผม ผมผมว่าเชือกมันต้องยาวอีกนิดนึงอ่ะเอ้ยเอ้ยอเอ้ยอเหอออมือนเริ่มมีประสิทธิภาพแล้วโอ้โหรถเหมือนมันจะแรงมันจะต้านกันยังไงก็ไม่รู้ลบก่อนโอเคบลบก่อนลบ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 เลยลบไม่ทันลบลบนักน่ากลัว,วบางทีรถมันอาจจะไม่แรงพออาจจะต้องใช้รถบรรทุกก็ได้อรถบรรทุกจะใช้สามคนสมคนจะทาให้มีประสิทธิภาพเกี่ยวอะไรวะเนี่ยโอเอ้ยผมลืมไปมันต้องเชื่อมกับคน ช่วยปึ้งคอยนี่ถึงเวลาตายแล้วสินะผมจะเปิดสโลโมชั่นนะเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นนะผมนี่ไปแล้วผมโอ้ยผมผมว่านี่ไม่ใช่วิธีที่ทำเชือกวันยาวขนาดนี้เลยหรอเนี่ยเชือกอันนี้ตกน้ำครับผมอุ๊ยอุ้๊ยไม่โชคดีโดนรถบรรทุกมาชนสามนิดคนนึงตายแล้วผมพวกนี้ก็ตายแล้วโอ้โหผีหลอกนะเนี่ยโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันเลยนะเนี่ย โอ้ยยืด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 โอ้โหมันทำให้มันทุกเนี่ยนจนจนเอ่อบัมเปอร์มันหลุดออกมาเลยนะวิธีต่อไปเนี่ยในการอาทรมานคนแบบวิธีร์ฮาร์ดคอร์เนี่ยทำ,ทำไมผมต้องพูดแบบปลกๆเราเราจะไม่ใช้เลเซอร์นะเราจะเราเราใช้มันมากเกินไปแล้วเราจะไม่เปลืองทรัพยากรเอาเอาเอามันไปทิ้งเลยเอามันไปทิ้ง <c oughs> ทำไม <c oughs> <c oughs> ทำไมทำกับเลเซอร์แบบนี้ <c oughs> ทำไมเสียงโรบอตมัน ก็นะฮะเนื่องจากเมื่อกี้เนี่ยผมเอ่อผมด่าเขาแรงเกินอ่ะคือเขาเขาถังกับสลบตายอ่ะผมผมขอโทษอ่ะไม่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะเราจะใช้ไฟฟ้ากันนะผมนะนี่ครับผมเทสลาแล้วผมนี่เป็นไงไฟฟ้าเป็นไงมันมันก็ไม่ได้แรงไงหรอกแต่มันก็มีประสิทธิภาพ แรงอยู่นะแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได oh, ้แรงเลยมากโอโหคนซุยด้วยฉันพนมมือขึ้นแล้วฉันฉันไม่อยากโดนอือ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 กี่ผมว่าเป็นแสนโลนเลยนะว้าวเทสลาคอยนะถ้าเกิดเราเนี่ยเพิ่มพลังงานที่กับเทสลาคอยเนี่ยมันเนี <t <t ่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับผมมาเพิ่มพลังงานนะผมนี่มันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะนี่เอาคนมาร้อง็แบบโอ้โห้่มอู้ โอ้ไอ้คอยนี่ครับสัโอู้โหสโลโมชั่นหน่อยที่โอ้โหแดงเลยแดงเลยโอ้โหอย่าอย่าอย่าพังนะมันแพงของมันแพงเราซื้อเราซื้อมาจากยี่เกียไงมันเลยแพงเกี่ยวอะไรเนะี่ยอยู่อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเราจะฟรีซม,มันไหมครับผมฟรีซนะครับผมโอเคเราเนี่ยจะเอาคนมาเออ่นี่นี่เป็นไงมาแล้วนี่เทสลาเอดิสันนะผมนี่เป็นไงนี่เป็นไงเทสลาเทสลาพลังแห่ง สายไฟฟ้าพลังแห่งไฟฟ้าอู้หูยเดงจนอู้ย,ยบางทีมันก็แรงเกินไปผมมีข้อคิดอันหนึ่งนะผมนี่ผมจะปรับความเร็วสโลโมชันเนี่ยประมาณ5%เนะผมดูซิว่ามันเนี่ยผมจะเอิม่มแคปเจอร์ทันไหมครับอู้หูยนี่ขนาดสโลหเปอ์เซนโอ้โหเศษคนมาเยอะๆเลยอู้หูยช่างเป็นภาพอะไรที่สวยงามมากเกินโอ้โห เจ็บปวดแล้วก็สวยงามไปในเวลาเดียวกันเลยอโอ้โหชั้งช่างเป็นภาพที่สวยงามแต่คอมผมไม่สวยงามแล้วโอ้โหกี่เฟรมปอร์เซกแล้วเนี่ยได้ <c oughs> ยินเสียงโหดร้้ยแห่งเทสลาเอดิสันไหมครับผมก็สำหรับเอเทสลาเอดิสันเนี่ยเราเราจะไม่ใช้มันแล้วครับผมเพราะของมันตกรุ่นไปแล้วอ่ะคือมันมันไม่มีใครใช้โอ้โหจะจะ ม,มันมีระบบรักษาความปลอดภัยโอ้เครื่องปั่นไฟนี้มันพังอย่างเนี้ยอ๋อพังแล้วโอเคหรือว่าหรือว่ายังอ๋อพังแล้วพังแล้วเราจะมาใช้เลเซอร์นะผมนีม่เทคโนโลยียุคศตรวรรษที่21นะครับผมมาเลเซอร์เลเซอร์ทำอะไรได้ฮะเลเซอร์ Laser เนี่ยมันทำอะไรได้ดีตรงไหนนี่ไม่รู้หรอกเลเซอร์ Laser มันทำให้ตาปวดได้ผ่านไปสิปีมันก็ทำให้ฉันไม่บอดหรอกนายอยาก ไ้บอดจริงไหมล่ะก็เน,นี่ยนะเราก็จะทําการใช่แล้วผมเราก็จะรอมันซ้าครับผมเราแค่เลเซอร์โดนเพิ่มพลังงานเองอะแต่แกกูก,กว่ามันเริ่มเริ่มเ่มน่ากลัวน,นะกู่ากูว่าถอยดีกว่าถอยไม่ทันแล้ววะปัมป๊มปัมป๊มปัมป๊มปลอปลอปัมป๊มปมนี่เป็นไงโอ้โหยิงเป็นแนวเลยอโะโคตรเท่โอ้โหวิธีการทรมานคนแบบ ไม่เจ็บปวดแล้วก็มีเออเอฟเฟกตี i v e มากสุดนะครับผมโอ้โหวิธีนี้ใช้ได้กับหุ่นยนต์ด้วครับผมอ่ะภาคต่อไปเนี่ยเราจะมาทรมานหุ่นยนต์กันครับผมอ่ะต่อจบกันไปแล้วครับสำหรับทริปพีโฟไปกาวในวันนี้ครับถ้าใครอยากให้ามอีกก็กดไลค์กดซับสไคร้แล้วก,ก็เจอกันใหม่ในคลิปหนะ้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้โหโ